สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทำอะไรกันสนุกสนานที่ Office wewebplus นะครับ พอดีน้องโจเขาซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่มานะครับ ว่างจัด ซื้อ Sony นะครับ ชื่ออะไรวะ Xperia Z นะครับ ซื้อมาใหม่ ก็ตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่าครับอ่ะ สาธิตนะครับ สาธิตนะครับ
จุ่มเลยจุ่มเลย
ฮะ
จุ่มเลย
นี่นะครับ นี่คือน้ำนะครับ ปริมาณน้ำก็ประมาณเท่านี้นะครับ จริงเหรอ เจ๊งไม่รับผิดชอบนะ เอาชัวร์นะ เปิดแล้วเปิดเครื่องด้วยดิ เปิดเครื่องแล้วจุ่มอ่ะ ชัวร์นะโจ้ ปึ๊บ
เดี๋ยวมันโทรหาได้ไหม
เฮ้ยลองโทรเข้าดิ
เข้าได้ รับในน้ำด้วยได้ไหมพี่
โอ้โหครับ มันยังไม่ช็อตนะครับ
กี่นาทีเนี่ย
เฮ้ยจะสังเกตตรง ลำโพงนะครับ มีฟองอากาศขึ้นมาด้วย
เข้านะครับ
แล้วถ้าเกิดโทรเข้าแล้วมันเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรับด้วยเดี๋ยวรับด้วย คุยได้ยินหรือเปล่า
จริงเหรอ
อ้าวเข้ายังครับ
เย้
มันไม่
รับได้ไหม
ไม่ได้
มีเสียงออกมาไหม
เอาขึ้นมาครับโจโอ้โห
มีเสียงด้วย
มันเทพจริงๆครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเล่นน้ำสงกรานต์โดยไม่ต้องใส่ถุงนะครับ ก็ใช้
แนะนำยี่ห้อนี้
Sony Xperia Z นะครับ ลองดู อ่ะ อันนี้ ถ้าเกิดเสียโทษคนนี้ครับ